ครับ ตอนนี้ เวลาก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ คันที่สอง เริ่มเกี่ยวจากด้านในเข้ามานะครับด้านในก่อนแล้วก็วิ่งออกมาส่งด้านนอก คาดว่าคืนนี้ก็น่าจะ สักสองทุ่มก็น่าจะหยุดก่อนแล้วพรุ่งนี้มาต่อที่เก้าโมงเช้า เดี๋ยวก็มาดูกันต่อพรุ่งนี้เช้านะครับว่าจะได้อีกผลผลิตเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ ตอนนี้คือเข้ามาเริ่มต้นนะครับคันที่สองละ รอบที่สอง ครับคลิปต่อจากเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนไม่ได้ถ่ายคลิป หนึ่งคันที่สาม อันนี้เป็นคันที่สี่นะครับของเช้านี้ ก็จะหมดไปล็อกหนึ่ง ก็เหลืออีกล็อกหนึ่งนะครับล็อกนี้ นี่ผลของการใช้ปุ๋ย J C หกสามสาม กับชุดฮอร์โมน เร่งเขียวเร่งโตเร่งแตกกอนะครับแล้วก็ชุดไล่รวงข้าวนะครับ ของบริษัท โครงการปลูกข้าวร่ำรวยนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับมีอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลงอีกล็อกหนึ่ง มาดูข้าวกัน เม็ดเต่งเต็มนะครับไม่มีลีบ หนึ่งเที่ยวนะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณสองตันเอ็ดถึงสองตันสอง เฉพาะล็อกนี้ก็ไปแล้วประมาณเก้าตันกับสิบตันนะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปดูต่อไปนะครับ